วันนี้เราจะนำเสนอเมนู ขนมนางเล็กนะครับผม โดย ร้านพี่แปร นะครับ ก่อนอื่น จะตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับร้อนให้เดือดเลยนะครับ และก็นำขนม ที่แห้ง ที่ทำจากข้าวเหนียว ปั้นนะครับเข้าพิมพ์นะครับ ทอดในน้ำมันที่เดือดนะครับผม จุ่มไว้ในน้ำมันให้เดือดประมาณยี่สิบวินาที แล้วก็นำขึ้นมาผึ่งไว้นะครับ ผึ่งไว้ เสร็จแล้วจากนั้น นะครับ ก็เป็นกรรมวิธีการ โรยน้ำตาลนะครับ น้ำตาล เราใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ ต้มในหม้อ ให้เดือดนะครับ และก็โรยหน้า ไปที่ขนม นางเล็กได้เลยนะครับ ขนมนางเล็กใช้ข้าวเหนียว เคี่ยวงูนะครับ ข้าวเหนียวชั้นดีนะครับผม ในการมาทำ ถึงจะหอมกรอบอร่อยนะครับผม สำหรับลูกค้า ที่จะมาซื้อนะครับ วันจันทร์นะครับวันนี้นะครับที่อำเภอไชยวานนะครับ และก็ วันพุธ ที่บ้านเชียงนะครับอำเภอหนองหานนะครับผม ร้านของเฮียแปรหรือพี่แปรของเรา ส่วนวันพฤหัสนะครับ ที่ บ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ กลับมาวันศุกร์ที่อำเภอทุ่งฝนนะครับ ทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับร้านพี่แปรของเรา ขายสี่วันเท่านั้นนะครับ ให้กับลูกค้าของเรานะครับมาใช้บริการได้นะครับ ในส่วนราคาขายนะครับ จะขายเป็นแพ็คนะครับแพ็คละยี่สิบห้าบาท มีสี่ชิ้นนะครับผม ขอเชิญชวนลูกค้าของเรานะครับผมมาใช้บริการได้นะครับ ที่ตลาดดังกล่าวที่กล่าวมานะครับผม สำหรับตลาดคลองถมเฮียเปียกเจ๊เพนของเรานะครับ อ่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับก็ เอาใจใส่ในความสะอาดสะอ้านของการ ทำอาหารนะครับและก็ มีการผ่านการฝึกอบรมนะครับผู้ประกอบการและ ผู้สัมผัสอาหารด้วยนะครับ ต้องมีการผ่านอบรมทั้งสองอย่าง นะครับถึงจะมีสิทธิ์เข้ามาขายในตลาดคลองถมเฮียเปียกเจเพนของเราได้นะครับผม ในส่วนของตลาดนะครับทำการเปิดลงทะเบียนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าใหม่นะครับ ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ ถึง สามทุ่มนะครับในการ ขายของนะครับ การเปิดลงทะเบียนต้องมีการตรวจสอบเอกสารนะครับ เกี่ยวกับการฝึกอบรม ทั้งสองแบบดังที่เราได้กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ ทั้งผู้ประกอบการและก็ผู้สัมผัสอาหาร ต้องมีการฝึกอบรม จะมากี่ท่าน ก็ต้องมีการฝึกอบรมทั้งสองอย่างมาด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชม วิดีโอของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน วิดีโอหน้านะครับ ว่าจะมี ร้านค้าเด่นร้านค้าดัง ร้านไหนบ้างนะครับ ที่จะมานำเสนอในเพจของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ